ตอนนี้นะครับคุณเป็นเจ้าของ YARIS 1.2 SPORT คันนี้สบายสบายกระเป๋าเลยครับ เพราะว่าถูกป้ายแดงเกือบครึ่งเลย คันนี้ปีใหม่ๆครับ 2022 ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นนะครับ ราคา 399,000 อยากดาวน์0บาท ดาวน์ได้ ผ่อนสบายกระเป๋าประมาณ 7 ใบเทา โปรโมชั่นพิเศษนะครับ เราซับดอกเบี้ยให้เริ่มที่ 1.29%เริ่มต้นที่ 3 ปีนะครับ นอกจากนั้นตอนนี้มีโปรนะครับจะเวลาจำกัดอั่งเปานะครับ แจกถึง 12 กุมภาเท่านั้น อย่างเช่นแจกประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 3 ปี คันนี้รับประกันนะครับ ไม่มีการชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กรอไมล์ถ้าซื้อไปเข้าศูนย์โตโยต้าพิสูจน์ว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์เอามาเคลมกับเพชรยนต์ได้นะครับ นอกจากนั้นมีรับประกันหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เกียร์สนใจดูคลิปให้จบครับ นะครับสวัสดีครั้งกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องอิฐรถมือ 2 5 ประตูครับอิฐเพชรยนต์เป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์จำกัด บริษัทรถมือ 2 อันดับหนึ่งในย่านมีนบุรี และแน่นอนครับ อันดับต้นๆของประเทศไทย วันนี้รถยนต์ที่อิฐจะนำมาเสนอคือ YARIS ครับ 1.2 SPORT คันนี้ปีใหม่ๆเลยปี 2022 แล้วจะบอกว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์ 40,000 กว่าเท่านั้นเอง คันนี้นะครับ ราคา 399,000 สามารถจะดาวน์0บาทได้นะครับ ถ้าดาวน์0บาทคันนี้ผ่อนเบาๆสบายกระเป๋าของคุณลูกค้า แค่ประมาณ 7 ใบเทาเท่านั้น 7,000 กว่าบาทออกได้แล้วอันนี้สมมติตีซะ 8,000 ใช่ไหมแปลว่าคุณลูกค้าเนี่ยเงินเดือน 16,000นะครับ ถ้าไม่มีภาระหรือว่าถ้ามีเครดิตที่ดีนะ มีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรที่ผ่อนดีผ่อนตรงเนี่ยออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครดิตของเราเนี่ยสามารถผ่อนคันนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นะอิฐขอบอกว่าเพชรยนต์มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้อนรับตรุษจีน เวลาจำกัดนะครับถึง 12 กุมภาพันธ์ปีนี้ 2569 ปีม้าเท่านั้นนะครับ แจกอังเปาเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้มาจับรางวัลเองหลังจากที่จองเดือนนี้นะครับ มีรางวัลได้แก่อย่างเช่น ประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 3 ปีเห็นไหมจุกๆไปเลยนะครับ นอกจากนั้นขอบอกไว้ก่อนรถของเพชรยนต์เราจะมีการปรับสภาพให้ อันนี้อิฐรีบเอามาให้คุณลูกค้าดู รถคันนี้นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลย หลังจากปรับสภาพนะครับ จะเหมือนคันนี้นะครับ คือ จะปรับสภาพให้หมดเลย อย่างเช่นตัวถังนะ เราจะมีการขัดเคลือบให้เรียบร้อย รถของเพชรยนต์ถึงจะมันเงาวาวนะ ล้างรถทีนะรับรองเลยว่าคนล้างรถชม นอกจากนั้นนะครับ นอกจากปรับสภาพแล้วก่อนส่งมอบคุณลูกค้า เราเป็นบริษัทแม่ของไทยพลัสนะครับ ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ฉะนั้นไม่ว่าเรื่องยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์นะครับ เพชรยนต์จะดูแลให้คุณลูกค้า คุณลูกค้าเนี่ยจะไม่ต้องมาห่วงเลยนะ ว่าจะรถที่จะต้องเสียเงิน หรือเสียเวลาในการเข้าอู่ไปซ่อมไปปรับสภาพอีกนะครับ เพชรยนต์ ครบจบครับ แล้วเรามีการันตีนะเรามีใบ cer มีใบรับรองให้คุณลูกค้าด้วย โดยใช้ใบ cer จากบริษัทคนกลางคือบริษัทชิคนะครับ ตรวจให้คุณลูกค้าเลยเกือบ 200 กว่าจุด นะครับ แล้วมีใบรับรองเนี่ยออกเป็น PDF ไฟล์เลย 20 กว่าหน้า ส่งให้ทางอีเมลหรือทางไลน์คุณลูกค้าได้เลย อันนี้คุณลูกค้าจะได้รถที่ 1 ไม่ย้อมแมว 2 ปรับสภาพให้แล้ว 3 ปรับสภาพก่อนส่งมอบ 4 มีใบ cer รับรอง เรามาดู detail ส่วนต่างๆของ YARIS Sport คันนี้กันดีกว่า รถปี 2022 เพราะฉะนั้นโมตอนนี้ดีไซน์เนี่ย ใหม่ๆเลยนะครับ ดีไซน์ข้างหน้าเนี่ย ฝากระโปรงหน้าและกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะ ตัดกับคาร์บอนนะครับหล่อๆเลยคันนี้ พร้อมไฟตัดหมอกและสเกิร์ตในตัวนะครับ เป็น built-in skirt นะครับ ไฟคันนี้คุณลูกค้าได้ LED นะครับ multi reflector แล้วมีลาย gliding หล่อๆ คมๆนะ เอาตรงๆนะว่าสวยเกินราคา คันนี้แค่ 300,000 กว่าผ่อน 7,000 กว่าบาทเนี่ยแต่ได้แบบนี้ นี่นะคือสภาพที่ก่อนปรับสภาพ อ้ออินลืมบอกครับ รถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับ เราคัดมาแล้วเราซื้อเงินสดเข้ามา ทุกคันจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำไม่กรอไมล์ตัวถังเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆครับ ไม่มีการตัดต่อตัวถัง ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ สีไม่กลับนะครับ สีเดิมๆ อันนี้อิดการันตีคือคุณลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ย ถ้าเข้าศูนย์โตโยต้าแล้ว พิสูจน์นะว่าคันนี้เนี่ยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรเนี่ยเอามาเคลมกับเพชรยนต์ได้เลยนะครับ มาดู detail อื่นๆกันต่อดีกว่า กระจกแท้นะครับโตโยต้าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ ภาษีพรบต่อให้ครบ คุณลูกค้ารับรองว่าประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกเยอะเลยครับผมหลายพันเลย มาดูรอยต่อนะในส่วนของกันชนและตัว body ตัวถังนะ ให้เห็นนะครับว่าแนบสนิท ยางคันนี้มาพร้อมยางสวยๆเลยนะครับ แล้วก็แม็กได้ไปเลย 4 ล้อพร้อมดิสเบรกนะครับ ยางคันนี้เป็นยาง 15 นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้ซูมในส่วนของโช้คให้ดูเนาะสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ในส่วนของประตูด้านซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวคันนี้ที่กระจกข้างนะสภาพยังดีนะอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ แต่งด้วย นะครับ มีความเป็นไม่ใช่ two-tone นะ คือแต่ใช้สีแบบคาร์บอนสีดำดูหล่อๆสปอร์ตเลย สัญลักษณ์นี้นะ all new นะ เป็นโฉม all new เรียบร้อย all new for Yaris นะครับ แล้วก็กระจกแท้จาก Toyota ที่เปิดประตูคันนี้เป็นสีเดียวกับประตูรถ เดี๋ยวด้านในให้เพิ่มมิตินิดนึงนะครับ เพิ่มโครเมียมด้านในนะอย่างหล่อเลย เวลาเอามือไปจับก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ปกป้องผิวรถไปในตัว อย่างที่บอกนะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพรับรองก่อนส่งมอบกลายเป็นนางฟ้านะครับ สภาพเหมือนออกห้างป้ายแดง แต่ราคาคุณลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นครึ่งเลยนะ หลายแสนเลยคันนี้ และที่สำคัญคันนี้คือโตโยต้าเพราะฉะนั้นเรื่องขายต่อนะ ยิ่งหายห่วงราคาโตโยต้าไม่ค่อยตก 2 นะครับ ศูนย์บริการมีเยอะอยู่ทั่วประเทศไม่ต้องกังวลจุดนี้ 3 อะไหล่ถูกมากๆเลย แถมซ่อมนอกได้อีกนะหากเพราะว่าช่างเมืองไทยมีความชำนาญเชี่ยวชาญประสบการณ์เกี่ยวกับยี่ห้อโตโยต้าอยู่แล้ว ภายในนะครับคันนี้ตกแต่งเป็นหนังสีดำนะครับ สนิทเลยคันนี้แต่มีไฮไลท์นิดหน่อยนะครับ คือเป็นการเดินด้ายนะครับ สีน้ำเงินเพิ่มมิตินะครับ ไม่ให้ดูแบนเกินไปนะครับ ไปดูน็อตที่เสา A เลยนะครับ ไม่มีการไขขันขยับนะคันนี้ ส่วนของ detail นะในส่วนของช่องแอร์อันนี้ให้เห็นเลยว่าเพิ่ม detail โครเมียมนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีลายกึ่งๆ ไม่ใช่ลาย Kevlar นะครับ แต่กึ่งๆนะครับ แล้วก็พร้อมรมดำด้านด้วยจุดนี้นะ เอาตรงๆว่าเขาเรียกว่ามีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆแต่เพิ่มมิติได้ดี เบาะคันนี้นะ เบาะหนาๆนุ่มๆเลยครับ เบาะหอมๆ แต่ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเพชรยนต์จะจัดการทำทั้งขัดเคลือบตัวถังข้างนอกนะครับ แล้วก็สปาบอร์ดคุณลูกค้าอีกต่างหากด้ายต่างๆนะ เดินอย่างดีเบาะนี้แน่น ๆ อยู่เลยนะหนังไม่มีแตกลายงาไม่มีเยินอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาดูในส่วนของยางนะครับ และก็ส่วนของผ้าพรม พรมไม่มีการจมน้ำใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสนิมนะครับ รถไม่มีการจมน้ำที่อิดพูดเพราะว่าตอนนี้นะครับ รถมือสองที่มาจากจังหวัดที่น้ำท่วมตั้งแต่เชียงใหม่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว หรือว่าสงขลาหาดใหญ่ปีนี้เนี่ยอยู่ในตลาดรถมือสองเยอะมากๆ คุณลูกค้าหลายคนเอารถไปซ่อมแล้วเอาไปขายแล้วก็เพื่อเปลี่ยนประกันคันใหม่นะครับ แต่เพชรยนต์นี้เรากล้าการันตี เราไม่เอารถที่จมน้ำมาขายแน่นอน อันนี้ก็พิสูจน์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูใบเซอร์คุณลูกค้าจะรู้ว่ารถทุกคันเนี่ยเป็น 5 ดาวนะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆ จุดๆ แบบนี้เดิมๆ จากโรงงาน ให้เห็นชัดๆนะครับ ไม่มีการปรับสีน็อตต่างๆ ตรงเสาบีไม่ไขขันขยับนะครับ ให้เห็นเลยนะครับว่าไม่มีการตัดต่อตัวถัง คันนี้ได้คุณลูกค้าได้เกียร์ออโต้นะครับ ด้วยเกียร์หุ้มหนังแล้วมีการตกแต่งนะครับ โครเมียมดูหล่อๆเท่ๆ เบรกมือเป็นแบบดึงครับ แล้วก็ที่เก็บของตรงกลางนะ จะบอกว่ารถขนาดนี้เอาจริง ๆ นะเหมาะมากๆเลยกับใครบ้าง คนที่อยู่ในเมืองนะครับ อย่างเช่นในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆเนาะเชียงใหม่หาดใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งที่พื้นที่จอดรถมีจำกัดนะครับ คันนี้เนี่ยจอดก็ง่ายนะ คือขับได้สบายๆเลย เหมาะกับคนที่ไม่เคยเพิ่งหัดขับรถอะไรก็แล้วแต่เช่นกัน มาต่อเลยครับ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะ ประตูต่างๆให้เห็นนะวัสดุที่เป็นหนังในการตกแต่งทั้งหลายเนี่ยไม่มีแตกลายงานทั้งสิ้นนะครับ เบาะเช่นกันให้เห็นเลยสภาพเบาะนะเนียนๆหล่อๆเลยนะครับคันนี้ เดินด้ายสีน้ำเงินอย่างที่เห็น แล้วก็อีกสูง 175 อีกขออนุญาตนั่งให้ดูนะครับ ว่าขนาดสูง 175 นะ ขาก็ยังไม่ชนนะครับ หัวก็ยังไม่ชน ถ้าสูง 190 ก็อาจจะนิดนึงนะครับ แต่ว่าคันนี้ถ้าเทียบกับสรีระคนไทยปกติคือขนาดกำลังพอดีเลย คุณลูกค้าจะได้ยาง Bridgestone พร้อมแม็กนะครับ ได้ดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็เอาตรงๆไหมได้พอเพียงแล้วแหละกับรถสมรรถนะเท่านี้ เพราะเครื่อง 1.2 คือประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็เวลาจะแรงก็มีแบบสปอร์ตเรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นนะ ดิสเบรกอะก็เลย2ล้อก็คือเอาตรงๆว่าคือปลอดภัยแล้วนะครับ คันนี้นะรอยต่อต่างๆ ในส่วนกันชนแล้วก็ส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับ ให้เห็นนะว่าแนบสนิทมีรอยนิดหน่อยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ อย่างที่บอกรถคันนี้เพิ่งเข้ามา ยังไม่มีการปรับสภาพ แต่รับรองจะปรับสภาพก่อนส่งมอบคุณลูกค้า อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เพชรยนต์ทำทุกคันนะครับ มาดูส่วนที่เก็บของกันดีกว่านะผ้ายางต่างๆคุณลูกค้าได้ไปเลยนะ สมบูรณ์ อันนี้พรมเปิดแงะ เปิดให้ดูนะ มีที่เก็บวางของอะไรเรียบร้อย นะครับ มีส่วนของที่ครอบนะครับ ป้องกันการเขาเรียกว่าป้องกันการเห็นของเนาะเดี๋ยวปิดให้ดูนะครับ จะมองคือคนข้างนอกจะมองไม่เห็นของข้างในทำให้เพิ่มความปลอดภัยนะ ไม่ถูกขโมย กระจกแท้จากโตโยต้าสปอยเลอร์คันนี้ติดมากับตัวบอดี้เรียบร้อยนะครับ เสาสัญญานะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้นะส่วนตกแต่งต่างๆนะอย่างเช่นตัว YARIS ยังสมบูรณ์คันนี้นะได้มาจากพิษณุโลกแต่ไม่ต้องห่วงนะรถเพชรยนต์ทุกคันเราจะมีปรับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้เรียบร้อย มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังติดกับลำตัวนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ซูมใต้ท้องเครื่องให้ดูนะครับ ว่าไม่มีสนิมไม่มีจมน้ำ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับคันนี้เอาตรงๆว่าราคาขนาดนี้แต่ออปชั่นจุกๆเลย กับ 1.2 Sport คันนี้นะครับนี่นะครับรอยต่อต่างๆนั้นแนบสนิทแล้วก็สภาพของยางคันนี้กับดิสเบรก กับแม็กนะสวยๆเลยนะครับ ยังดีๆอยู่เลย มาในส่วนของนี่ครับ หนังของประตูหลัง ด้านขวานะครับลำโพงนะครับ สภาพนะ เอาตรงๆไหมนี่พร้อมใช้งาน แต่ไม่ต้องห่วงซื้อกับเพชรยนต์ปรับสภาพให้แน่นอนนะครับ หนังนะครับในเบาะหนังนะ ส่วนของด้านหลังเรียบร้อยนะ สปาเดี๋ยวเราทำสปาบอกให้ครับคุณลูกค้าอะไรที่แบบเก็บงานให้เราเก็บงานให้หมดคุณลูกค้าให้ได้ครบจบทีเดียว สีเมทัลลิกนะครับยังสวยๆอยู่เลยเดี๋ยวเราขัดเคลือบให้อีกต่างหากเสาบีนะครับ อันนี้น็อตที่เสาบีไม่ได้ขยับนะครับป้ายต่างๆนะ สมบูรณ์นะครับ โอเค ตรงนี้นะในส่วนของพรมนะ แล้วก็ในส่วนของผ้ายางต่างๆ ให้เห็นนะครับคันเร่งเป็นเบรกครับผม สภาพยังใหม่ๆเลยอย่างว่านะครับรถคันนี้เพิ่ง 40,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่มีสนิมไม่มีการจมน้ำอันนี้ในส่วนของประตูนะครับ โอเค คันนี้นะครับปี 2022 YARIS คันนี้ก็กุญแจเป็นแบบมืออยู่ เอาตรงๆก็ ไม่ได้ซีเรียสนะเอาตรงๆปะถ้าเทียบกับเงิน อันนี้สตาร์ทให้ดูแล้วเราประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับได้เป็น multifunction มาดูดีกว่าว่าข้างในมีฟังก์ชันให้เล่นอะไรได้บ้างนะครับ อ๋อนี่หน้าจอนี้อย่างหล่อนะครับไม่แค่ 40,000 กว่าเท่านั้นเองรถใหม่ๆคันนี้สามารถคุณเป็นเจ้าของได้นะครับ ดาวน์0 บาท จอทัชสกรีนขนาดใหญ่เลือกภาษากัน นะครับ ภาษาไทยปุ๊บ ดำเนินการต่อนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับต่อบลูทูธนะครับหรือว่าโทรศัพท์ได้สบายๆ ปรับอุณหภูมิได้2ฝั่งเลยนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้นะ จะบอกว่าราคาขนาดนี้กับฟังก์ชันขนาดนี้ถือว่าเอาตรงนะ เพียงพอละ เดี๋ยวจะเปิดไปฝากระโปรงให้ดูกันดีกว่า นะครับ ว่าสภาพ เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ รูระบายอากาศต่างๆนะ รูกลมคมสวยเหมือนเดิมจากโรงงานนะแสดงถึงการไม่มีการชนหนักอะไรทั้งสิ้น พรมต่างๆนะส่วนที่บูดต่างๆ ไม่มีการตกร่องท้องช้างนะครับ เครื่องยนต์เดินแบบราบเรียบสนิทนะครับ แล้วก็ส่วนเบ้าโช้คต่างๆให้เห็นรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆสมบูรณ์นะคานแก้มข้างแล้วก็คานหม้อน้ำต่างๆนะสวย แต่อยากมาดูรถจริงๆนะ โทรศัพท์มาหาได้เลยครับ 097-442-5297 ไลน์ ID ihtbox นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายสุวินทวงศ์46 พร้อมจะดูแลคุณลูกค้าทุกท่าน อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถวิดีโอคอลคุยกันได้ ไฟแนนซ์สามารถวิ่งไปที่เซ็นถึงหน้าบ้านได้เลย นอกจากนั้นเรามีบริการนะครับรถสไลด์ส่งถึงบ้าน ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ โปรอั่งเปาครับ ต้อนรับตรุษจีนถึง 12 กุมภาเท่านั้น แจกอั่งเปาจุกๆนะครับ อย่างเช่น แจก ประกันเครื่องเกียร์ 3 ปีจุกๆ ไปเลยนะครับ คันนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเพชรยนต์ช่วยซับให้เริ่มที่ 1.29%เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 3 ปี คันนี้ถ้าจะดาวน์0 บาทได้ครับ ผ่อนแค่ประมาณ 7 ใบเทาเท่านั้นเอง กับราคา 399,000 YARIS 1.2 SPORT ปี 2022 นะครับ ถ้าสนใจรีบทักด่วนนะ เพราะรถของเพชรยนต์มาไวไปไวทุกคันครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สำหรับคลิปหน้าอีกเจ้ารถมือ 2 5 ประตูสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ดูต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ